ก็คือประจำเดือนมาเนี่ยจะไม่เจ็บไม่ปวดเลย จำภาษาลุงแม่นๆจะไม่รู้สึกรู้สา ประมาณนั้นนะครับนะฝากเอาไว้เพราะมันเป็นอนาคต นะเพราะฉะนั้นพอเวลาถึงตรงนี้ โอเค ความพึงพอใจมันเกิดขึ้นขนาดนี้ อีกครั้งหนึ่งค่ะว่า ตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้านะทั้งตัวเลยนะคะ ถามว่าได้รับพลังงานบริสุทธิ์จากลุงถามมาทั้งหมด ประมวลให้ดี ก่อนตอบ กี่เปอร์เซ็นต์คะ
แบบว่าทำให้สบายตัวขึ้นเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตอบคำเดิม 100% ค่ะ
เหมือนเดิมนะยืนยันตัวเลข100ดีมากครับแสดงความดีมากนะ หนูพูดจาให้คล่องนะคะหน้าตาหนูไม่ใช่เป็นหน้าตาเด็กธรรมดานะครับมีความเฉลียวฉลาด นะยินดีด้วยครับจากสปป.ลาวรวมทั้งประชาชนชาวลาวทั้งหมดนะ ตั้งแต่เหนือสุดใต้สุด นะครับ หนูอยู่เวียงจันทร์หรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะ หนูอยู่ วังเวียง
วังเวียงโอ้ยต้องขึ้นไปทางเหนือเนาะ ลุงเคยไปที่วังเวียงนะคะ เข้าไปในไอ้ที่มีน้ำตกมีน้ำขังเนี่ยนะครับมีน้ำวนมีน้ำเวิน ลุงเคยไปที่วังเวียง ไปนอนอยู่สัก1 หรือ 2 คืนเนี่ย จำไม่ได้แล้วน่าจะเป็น1 คืนที่นั่น วังเวียง นะ ตอนที่ลุงไปที่เวียงจันทร์ไปวังเวียง แล้วก็ลงใต้ถึงปากเซนู่นนะ ไปถึง ทาง อันนี้เขื่อนน้ำงึม ลุงเคยไปถึงเขื่อนน้ำงึม วังเวียง แต่ไปไม่ถึงหลวงพระบาง <laughs> แต่ลงไปทางใต้ปากเซ นะ แล้วก็ อะไรนะมีเข้ามาเบื่อ อัตตปืออัตตปือ ลุงไปถึงอัตตปือนะให้รู้ <laughs> โอเค เอาล่ะ จะพูดเป็นภาษา ลาวได้ไหมคะแสดงความดีผ่านหน้าจอครับเชิญครับ
สบายดี
ลองพูด
ไม่รู้จะพูดอะไร
เป็นภาษาลาวให้ไปยังประชาชนชาวลาวใช่ครับว่า ได้โทรศัพท์หรือว่าติดต่อมายังลุงออกให้รักษาตัวที่เป็นหวัดเป็นไอเนี่ยหายใจไม่สะดวกสะดวกดีแล้วเนี่ยพูดเป็นภาษาลาวให้กับชาวลาวได้รับรู้ร่วมกันเชิญค่ะ
สบายดี ฝากติดตาม ชื่อเฟซอะไรนะ
ชื่อเฟซอะไรใช่ไหมลูกงอกิ๊กก๊อกค่ะ
ใช่ ลุงงอกกิ๊กก๊อก
ใน TikTok นี่แหละครับ
ค่ะ สบายดีฝากติดตาม TikTok ลุงงอก TikTok เด ไม่รู้จะพูดอะไร
พูดภาษาลาวพูดไปเถอะครับ ลุงจะช่วย ลุงจะช่วยหนูจะได้เป็นคนที่พูดได้พูดดี และพูดสื่อสารที่ดีในอนาคตข้างหน้านะคะ พูดไปเลยครับไม่มีผิดไม่มีถูกตามความรู้สึกของหนูเลยนะคะเชิญค่ะ บอกกับเพื่อนฝูงชาวลาวทุกคนทุกท่านเพศแม่ หรือว่าเพศใดๆก็เชิญครับผม
สบายดีฝากติดตาม TikTok ลุงงอก กิ๊กก๊อกในลาวสามารถรักษาเฮ็ดให้เนื้อตัวผ่อนคลายได้
จาก 80% ถึง 100%
100%
นั่นแหละครับ ก็ประสานค่อยๆค่อยๆลุกค่อยๆลุกนะคะ ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนอ่ะ เห็นบอกว่าเห็นลุงหงอกเป็นไอดอลงั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วโอ้ยลุงหงอกเป็นไอดอลของหนูอายุ 12-13 ปีเนี่ยก็ยินดีด้วยและขอต้อนรับนะคะ ถ้าคิดว่าลุงหงอกอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นไอดอลได้เนี่ยก็ นะเพราะว่าหนูสื่อสารภาษาได้อย่างดี และเข้าใจภาษาลุงนะเพียงแต่เข้าใจภาษาลุงหงอกหนูก็จะเป็นคนเจริญงอกงามนะคะบอกให้ทราบไว้นะ โอเคตกลงแค่นี้เนาะ เอาล่ะ เอาแค่นี้นะคะ สบายดีค่ะสบายดีทุกคนทั้งประเทศลาวเลยเนาะ
ค่ะ
โอเคยินดีด้วยค่ะตบให้กับตัวเองซะ โอเคครับ <laughs> โอเคจบเนาะอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ